สวัสดีครับที่ฝั่งคุณที่ก็เชิญติดตามทุกคนด้วยครับ นี่ พี ห้ากันเกี่ยวกับรถเมล์ ที่ยึดเราจะเรายึดติดไปคือสายยี่สิบเก้าสายจุดเจ็ดแล้วก็สายเจ็ด สายเจ็ดอะ สายเจ็ดแต่ก่อนมันของเอกชนวิ่งจากสมุทรสาครหัวลำโพง แล้วก็จับสายเจ็ดมาจากก็ เงินจับมาก็จากของขวาไปหัวลำโพง มาตอนในปฏิรูปเสร็จปุ๊บในสมัยถือสายเจ็ดปุ๊บก็มาเปิดวิ่ง วันบริษัทก่อนวันนี้เคยถือหกสิบแปดกับเจ็ดเจ็ดอยู่ แต่หกสิบแปดให้บริษัทกอกิจเดือนที่ห้าเหมือนเดือนแทน ส่วน สาย เรียกว่าคือคือสายยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าไปก่อนไปของ บริษัทเฟเนียมกับกับบริษัทกรเดินรถ แล้วเสร็จปุ๊บก็ตอนสมันบัสมันวิ่งแทก็ แกต้องเลิกไป ส่วนสองศูนย์เจ็ด ก็เจ็ดก็ ก็คือ ของบริษัทของ อดีตอะอดีตเป็นของบริษัท ของบริษัทสองศูนย์เจ็ด แต่ตอนนี้เจ็ดบริษัทก็เลยเลิกเลิกสองศูนย์เจ็ดไปปุ๊บบริษัทก็เลยรถแทน รถแทนปุ๊บมาเป็นสามปุ๊บบริษัทสมาพันธ์การเดินรถก็มันถือสายสองศูนย์เจ็ดปุ๊บ เดินรถแทน เขาก็เลย ในบริษัทก็ต้องเลิกเลิกสองจุดเจ็ดไป ยังไม่รู้ว่าสายสามเก้าจะเลิกเลิกหรือเปล่าสามเก้าสาย สามเก้าแน่นอนต้องเลิกเลิกแน่นอน ยังไม่รู้เดือนไหนยังไม่ทราบ แล้วก็ ใช้แต่ที่ยุติกันของของบริษัทก็มีสองจุดเจ็ดยี่สิบเก้า เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าคือ เป็นของรถไปรถออดีตก็คือของบริษัทแกซิตี้บัสจำกัดแต่ตอนบริษัทแกซิตี้จำกัดก็มาถือสายเจ็ดสิบห้าแทนบริษัทก็คงเลิกเลิกสายเจ็ดสิบห้าเพราะว่า เขา ย้ายอยู่สายอื่น บางใครก็อยู่หกหกแปดบางใครอยู่ อยู่สี่เจ็ดบ้างใครก็อยู่สาย สิบห้าบ้างใครก็ไปอยู่ สายไปสอง เพราะว่า ก็คือขนส่งก็คือหนึ่ง หนึ่งเกณฑ์นะคือหนึ่งมาตรก็คือหนึ่งสายหนึ่งผู้ประกอบการ ไม่ต้องเปลี่ยนรถ ทำไมต้องเปลี่ยนรถใหม่หมายความว่าเออรถมันรถมันเก่าก็เลยให้เปลี่ยนรถรถเป็นรถเมล์ไฟฟ้า ถ้าบริษัทไหนสนใจจะซื้อรถเมล์ ล้อใหม่ก็ มาหนึ่งสองสามไปซื้อรถล้อใหม่มาวิ่งก็ ก็มาเปิดสองจุดสามของบริษัทมังกรหนึ่งหนึ่งแปด อดีตอะสองจุดสามเคยเป็นของบริษัทกเกตอะไรที่เจ็ด แต่บริษัทเอกชนมันเดลแทนก็ เขาก็เลยมาจากก็ต้องเลิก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 ไปสองจุดสาม คำว่าเขาว่าหนึ่งสายหนึ่งเกมหนึ่งผู้ประกอบการเท่านั้น จะไม่มีที่สองที่สามที่สี่จะไม่มีแบบมาทับซ้อน อย่างเส้นสายแปดนี้มันทับซ้อนเส้นทางมากก็ ยังไม่รู้ว่าบริษัทไหนในมันเปิดปุ๊บหรือเปล่าไม่ทราบแต่แปดมี มันมีไปแค่ ไปเขียนลำเก้ากับไป ไป ไปแลนด์นะโกก็เลย ก็เลยก็โก <laughs> เลยก็ดีสวัสดีครับจับ อย่าลืมเข้าไปดูที่เขา